เร่งรีบเราก็ดริปกันได้นะครับกาแฟของ ucc หอมได้ใช้ได้ครับลองทานกันดูครับ น้ำสุดท้ายครับ สวัสดีชาวโซเชียลสวัสดีเช้าวันที่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกหก ครับ วันตรุษจีนวันนี้วันเที่ยวครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปเที่ยวกันนะครับผม ยกของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับลูกชายเฝ้าบ้านเหมือนเดิม โอเค เช้านี้เรากันง่ายๆครับเราใช้กาแฟของ ucc นะครับ ผมไปต้มน้ำแล้วเดี๋ยวรอน้ำเดือดกันพอดีต้อง เร่งด่วนนิดนึงวันนี้เราก็เลยใช้ของ ucc แทนนะครับก็เดี๋ยวเรามาเช็คดูกันว่าพรุ่งนี้เช้า ผมจะไปดริปกาแฟอยู่ที่ไหนนะครับแต่ไม่เป็นไรวันนี้ เราดริปกาแฟกันง่ายๆครับ สักครู่นะครับ ง่ายครับ คนเราจะดริปกาแฟสักอย่าง เร่งรีบเราก็ดริปกันได้ นะครับกาแฟของ ucc หอมได้ใช้ได้ครับ ลองทานกันดูถ้าต้องการในความเร่งด่วนเดี๋ยวนี้ง่ายครับเทคโนโลยี โอเคครับสักครู่โอเคหลังจากบูมกาแฟไปแล้วนะครับก็น้ำหนึ่งกันได้เลย รอบนี้ก็เอาให้เต็ม ถ้วยเลยครับ เนี่ยครีมาจัดเต็มครับเช้านี้ โอเคนะครับ น้ำสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ กาแฟง่ายๆ กาแฟดริปมือถือ ของ ucc นะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่หัวกลมชงกาแฟนะครับแล้วเรามาดูกันว่าผมจะไปชงกาแฟอยู่ที่ไหน สวัสดีวันเที่ยวครับ happy happy ทุกคนนะครับซินเจีย ยู่อี่ ซินนี้ฮวดไช้ ซินนี้เกียงคังเกียงคังครับ สวัสดีครับ
คำว่าคนต่างรุ่นสะท้อนให้เห็นภาพอะไรบางอย่าง